เดี๋ยวนี้จะมาทำเมนู six eggs six way ให้ดูกันนะคะ เห็นที่ต่างประเทศทำกันเยอะมาก เรามาดูกันดีกว่าว่าเมนูที่ตุ๊กจะทำในวันนี้มันจะออกมาอร่อยหรือเปล่า เรามาเริ่มอะไรที่มัน basic basic หน่อยดีกว่า ก็คือกิมจิจะใส่ไชเท้าดองของแม่ลงไปด้วย ต่อมาเป็น cottage cheese กับมัสตาร์ดนะคะ peanut butter and jelly น้ำพริกพม่าของน้องลิลลี่ Vegemite honey มัทฉะ เสร็จแล้วนะคะ six eggs six way เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่า กิมจิกับไชเท้าดอง Family Garden เฮ้ย เต็มสิบให้เก้านะ อร่อย cottage cheese มัสตาร์ดกันบ้างนะคะ เต็มสิบให้สิบ อร่อยมาก peanut butter and jelly มันไม่แย่ มันไม่แย่ เป็นไปได้ไง มันไม่แย่นะ เต็มสิบให้เจ็ด พอรวมกันในปากอะก็อร่อยอยู่นะ มาต่อกันที่น้ำพริกพม่าน้องลี่นี่น่าจะอร่อยชัวร์อยู่แล้วป่ะ เพราะน้ำพริกเขาอร่อยอะ อืม อันนี้น้ำพริกก็จะมีความเผ็ดแล้วก็กรุบกรอบจากถั่ว เต็มสิบให้แปด อันนี้คือเนยกับเวจไมต์ โอ้มาถึงอันสุดท้ายแล้วค่ะ ฮันนี่มัทฉะ จะพูดยังไงดีอะมัทฉะเหมาะกับชงเป็นเครื่องดื่ม ดีกว่า เต็มสิบให้หนึ่งเพราะผงมัทฉะดี แล้วถ้าใครอยากให้รังสรรค์ อี พี สองก็บอกมานะคะ